สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาผัดกะหล่ำใส่หมู ผัดแบบบ้านๆเฮานี่แหละเจ้า ไปเจ้า เฮาไปผัดกั๋นเนาะ เครื่องปรุงอยู่ในครัวเนาะ เพราะมันอยู่ในขวดเจ้า ใส่น้ำมันเจ้า น้ำมันก็แล้วแต่ชอบเนาะ ผัดกะหล่ำใส่หมูเจ้า ผัดแบบบ้านๆ เนาะ ผัดกะหล่ำก็ได้ คั่วกะหล่ำก็ได้เจ้า ผัดหมูหื้อมันสุกเจ้า จะเอาแห้ม จะเอานิ่ม จะเอาอ่อน แล้วแต่ชอบใผชอบมันเนาะ แต่ป้าดาวนี่จะผัดออกเหลืองๆ หน่อยเจ้า เนื้อหมูมันจะได้หอม น้ำมันตี้ป้าดาวใส่นี่บ่เยอะนะเจ้า ผักกะละมังก่อนเนาะ เอาซีอิ๊วขาวใส่เลยเจ้า ซอสหอย ซอสหอย หน้าหนาวมันกระด้างเนาะ ผงปรุงรสเจ้า ผงปรุงรส เอาละ กั๋วมันเค็มเจ้า เอาน้ำเยอะไปเจ้า ผัดกะหล่ำบ่ใส่น้ำบ่อร่อยเจ้า โอ้ กิ๋นกับข้าวต้มอร่อย กิ๋นกับข้าวสวยก็อร่อยเจ้า ผัดแบบป้าดาวนี่นะ เหมาะ บ่ใส่เนื้อก็ได้เจ้า บางครั้งป้าดาวผัดลวกๆ ผัดแบบบ่ใส่เนื้อ ใส่แต่เกลือก็ได้ ผัดเอานิดๆ หน่อยๆ นั่นนะ เหมาะเจ้า ทำกั๋นดู อย่างคนสูงอายุก็ผัดหื้อมันนิ่มๆ หน้อยเนาะ มันกิ๋นกับข้าวสวยเปิงนี่ก็ผัดนิ่มๆ เนาะ แข็งๆ แบบนี้เอากับข้าวสวยไปลำบ่าเจ้า ผัดหื้อมันอ่อนๆ นี่กั๋นเนาะ อร่อย อร่อย ขอใส่เกลือนะ ถ้าใส่เครื่องปรุงมันก็จะเยอะไปเจ้า ทีนี้ก็ใส่ผงชูรสนิดนึง พอละ กะเครื่องปรุงก็หวานอยู่แล้วเจ้า พริกไทยเนาะ พริกไทยนี่ก็แล้วแต่ชอบนะเจ้า ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ผัดกะหล่ำแบบบ้านๆ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ